สีขาวทิ่มเบี้ยขึ้นมา สีแดงชิงจังหวะกินตัดเบี้ย สีขาวเปลี่ยนเป็นม้าเทียมนะครับ ฝั่งสีแดงปูสามเบี้ย สีขาวจึงขยับม้าขึ้น ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยริม สีขาวเริ่มกิน สีแดงถอยโคนมารับ สีขาวเอาม้ากินเบี้ย สีแดงเดินโคน สีขาวเดินเบี้ยริมมาผูกกันไว้ ฝั่งสีแดงได้ช่องทางโคน สีขาวถอยม้าจับโคน โคนแดงเดินตามเข้าไป สีขาวครับ กินเบี้ย สีแดงใช้โคน สีขาวกินเบี้ย สีแดงใช้ม้า สีขาวเดินม้าบุกเข้ามา ฝั่งสีแดงถอยโคน สีแดงครับกินแลกม้า สีขาวใช้ม้ากินกลับ สีแดงใช้โคนไล่ม้า แต่สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงจึงเอาโคนแลกม้า สีขาวใช้เบี้ยกินโคน สีขาวครับผมกินเม็ด สีแดงใช้เบี้ย สีขาวถอยเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงกินเรือ สีขาวกินโต้ตอบ ฝั่งสีแดงขยับเรือยึดครอง สีขาวใช้เรือจับโคน ฝั่งสีแดงเดินเรือหนีออกไปก่อน สีขาวจึงกินโคน สีแดงครับเดินม้าไปตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงเดินม้าจับโคน สีแดงใช้ม้าตีรุก สีขาวชิดม้า สีแดงเอาเรือผูก สีแดงครับ ตีรุก สีขาว หลบ สีขาวใช้เรือตีรุก ฝั่งสีแดงชิดเรือ สีขาวหลบ สีแดงกินโคน สีขาวใช้โคนกิน สีแดงจึงตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงเดินเบี้ยหนี สีแดงใช้ม้าตีรุก สีขาวเอาขุนเข้า สีแดงเดินม้า สีขาวทิ่มรุก สีแดงถอยหลบ สีขาวใช้เบี้ยหงาย สีแดงเอาม้ากิน สีขาวถอยโคนกิน สีแดงมีช่องทางเดิน สีขาวใช้เบี้ยหงายผูกกัน ฝั่งสีแดงไปเดินเบี้ย สีขาวจึงตีรุก สีแดงถอย สีขาวขยับขุน สีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวเดินโคน สีแดงถามต่อเรือ สีขาวจึงปิดเกม ลุกจน